สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่าปรากฏการณ์เป็นภาพยนตร์แนวสยองขวัญซึ่งจะบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเป็นภาพยนตร์อินดี้คล้ายๆกับภาพยนตร์นอกกระแสที่มีเนื้อหาให้เราต้องวิเคราะห์เองค่อนข้างเยอะนะครับผมจะพยายามสปอยให้ทุกคนได้รับฟังอย่างเข้าใจง่ายๆและจะวิเคราะห์สอดแทรกไปตามเนื้อเรื่องเลยแล้วกันนะครับเพื่อให้ทุกคนนี้เข้าใจไปอย่างที่ผมนั้นเข้าใจถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ต้องการรับชมภาพยนตร์เรื่องนี้สามารถรับชมได้ทาง Netflix ปรากฏการณ์เรื่องราวเปิดเรื่องมาที่ข่าวของนักแสดงหนุ่มที่มีชื่อว่าวินเขาได้หายตัวไปอย่างลึกลับนอกจากนั้นกระแสตอนนี้ยังมีกลุ่มทั้งวัยรุ่นที่หายตัวไปรวมๆแล้ว13คนขณะนั้นเองทอมมี่ชายหนุ่มลูกครึ่งที่เขาเข้ามาถือศีลอยู่ในวัดก็กำลังดูข่าวนี้อยู่ด้วยในข่าวนั้นบอกว่าผู้ชาย7คนกับผู้หญิงอีก6คนหายตัวเข้าไปในป่าทางตำรวจนั้นมองว่าเหตุการณ์นี้อาจจะเกิดขึ้นจากลัทธิประหลาดหรือความเชื่ออะไรบางอย่างซึ่งตัวของทอมมี่นั้นเขาได้มาถือศีลอยู่ในวัดกับกลุ่มคนที่ต้องการทำให้จิตใจที่สงบให้หลวงพ่อในวัดนั้นคอยขัดเกลาจิตใจของพวกเขาไม่ให้มีกิเลสเรื่องราวตัดมาในคืนนั้นนายแบบหนุ่มหล่อที่มีชื่อว่าบ๊อบบี้เขาได้มาเต้นอยู่กับหญิงสาวคนหนึ่งแต่ขณะนั้นเองแฟนของเธอก็มาดึงหญิงสาวคนนี้ไปและมองหน้าบ๊อบบี้ด้วยอาการไม่พอใจขณะนั้นนางแบบสาวเธอมีชื่อว่าปานาเธอเห็นบ๊อบบี้อยู่คนเดียวเธอจึงเดินเข้าไปควงบ๊อบบี้แล้วก็เต้นด้วยกันซึ่งขณะที่บ๊อบบี้กำลังจะลวนลามเธอเธอจึงบอกกับบ๊อบบี้ไปว่าโทษทีฉันมีแฟนแล้วและเธอก็ทิ้งบ๊อบบี้ไปเลยในวันต่อมาตำรวจที่มีชื่อว่าโจเขามาคุยกับหัวหน้าของเขารายงานความคืบหน้าคดีคนหายตัวไปเขาจึงบอกว่าสตีเฟนลูกน้องของเขาได้รายงานมาว่าเรื่องนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับบ๊อบบี้เพราะว่าผู้หญิงหลายๆคนที่หายตัวไปมักจะมีความสัมพันธ์กับบ๊อบบี้ก่อนที่พวกเธอนั้นจะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยและตอนนี้บ๊อบบี้ได้ข่าวว่าเขากำลังจะไปขึ้นเหนือเพราะว่าเขาไม่มีถ่ายแบบเขาจึงจะไปตั้งแคมป์ในป่าและล่าสุดข่าวที่เขานั้นสืบมาในตอนที่บ๊อบบี้นั้นอยู่ที่ลอนดอนเพื่อนที่ลอนดอนของบ๊อบบี้ได้บอกว่าบ๊อบบี้นั้นมีอาการแปลกๆเหม่อลอยเหมือนคนเมาอะไรบางอย่างพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องและเมื่อนำบ๊อบบี้ไปตรวจเลือดผลก็ออกมาว่ามีอาการผิดปกติเล็กๆน้อยๆในเม็ดเลือดของเขา ซึ่งบ๊อบบี้เขามีแฟนสาวชาวลอนดอน แต่ว่าหลังจากที่เขานั้นเป็นอาการแบบนั้น เขากลับมาเลิกกับแฟนสาวของเขาที่คบกันมาเป็น10 ปีซะงั้น และบ๊อบบี้ก็ได้ออกจากลอนดอน แล้วก็เดินทางไปดูไบต่อ ซึ่งระหว่างทางที่เขานั้นเดินทางไปนู่นไปนี่ เขาก็มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับผู้หญิงไปทั่วหน้า ซึ่งผู้หญิงพวกนั้นก็มักจะหายตัวไป และจะมีพฤติกรรมคล้ายกับบ๊อบบี้ก่อนที่พวกเธอจะหายตัวไปด้วยโจจึงได้พูดถึงปานา นางแบบสาวลูกครึ่ง เพราะว่าตอนนี้เธอก็หายตัวไปเช่นเดียวกัน ภาพกล้องวงจรปิดที่คอนโดของเธอ เธอกำลังคุยอยู่กับบ๊อบบี้ ก่อนที่จะพากันขึ้นห้อง หลังจากนั้นในตอนเช้า เธอก็ขับรถของเธอออกไปที่ด้านนอก แล้วก็หายไปเลย โจจึงบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปสืบจากแฟนของปานา ที่มีชื่อว่าทัศเขาเป็นนายแบบหนุ่มเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาที่ปานา เธอนั้นขับรถเข้ามาในป่า แล้วก็กินน้ำอย่างกระหาย ส่วนวินดาราหนุ่มที่หายตัวไป ซึ่งเขาไม่ได้หายไปไหน แต่เขานั้นเข้ามาในป่าทำอะไรก็ไม่รู้ ตัดกลับไปที่ปานา ขณะที่เธอกำลังขับรถไปไหนอยู่ เธอก็รู้สึกว่าอาการของเธอนั้นแปลกๆ เธอนั้นมีอาการเปลี่ยนไป หลังจากวันที่เธอได้เจอกับบ๊อบบี้ ผิวของเธอเริ่มแห้ง เธอนั้นทาโลชั่นตลอดเวลาก็ไม่หาย และก็หิวน้ำตลอดเวลา เธอจึงพยายามดื่มน้ำเยอะๆ ซึ่งเธอรู้สึกว่าร่างกายของเธอมันเปลี่ยนไปหมดเลย ตั้งแต่คืนนั้น เธอจึงนึกย้อนไปในวันที่เธอทะเลาะกับทัศแฟนหนุ่มของเธอ ก่อนที่เธอจะพาทัศเข้ามาในห้องของเธอ และก็จัดการสบายเฮกันอย่างเมามัน แต่ว่าปานา เธอเหมือนเป็นคนที่รักสนุก เรื่องราวตัดไปอีกวันหนึ่ง เธอได้ไปเจอกับชายคนใหม่ เป็นชายแปลกหน้าที่เธอไม่รู้จัก เขามีชื่อว่านนท์ หลังจากจัดการสบายเฮกันแล้ว เธอก็เก็บของของเธอ แล้วก็เดินออกจากห้องไปอย่างไม่ใยดีนนท์เลยแม้แต่นิดเดียว เรื่องราวแต่กลับมาที่ทัศเขาคิดถึงปานาหลังจากที่ปานาหายตัวไป ในขณะที่เขากำลังดูรูปเธออยู่ นางแบบสาวที่เขามาถ่ายรูปด้วย มีชื่อว่าดาว เธอถามว่าปานานั้นไปไหน แต่ทัศก็บอกไปว่าเขาไม่รู้สิ ก็ติดต่อเธอไม่ได้เหมือนกัน ดาว เธอนั้นชอบทัศอยู่แล้ว เธอจึงบอกว่าถ้าเสร็จนี่เราไปหาอะไรกินกันนะ ขณะที่ตากล้องพยายามบีบให้ทัศเข้าไปใกล้ดาวอีกนิดนึง จู่ๆทัศก็เหมือนมีอาการหื่นกระหายขึ้นมา เขาเข้าไปลวนลามดาว แต่ว่าดาวก็ไม่ได้ติดอะไร เพราะว่าเธอนั้นชอบอยู่แล้ว ในคืนนั้นดาวจึงได้ไลน์ไปบอกกับเพื่อนของเธอ ว่าจู่ๆทัศมีอาการแปลกๆ จู่ๆก็ดึงเธอเข้าไปจูบ ซึ่งเธอก็ชอบอยู่แล้ว ดีที่ตอนนี้ปานานั้นหายตัวไปอยู่ด้วย เธอไม่แคร์หรอก ขณะนั้นเองจู่ๆทัศก็โทรมาหาเธอ และบอกว่าเขานั้นอยู่ที่ด้านล่างคอนโดของดาว เขาอยากขึ้นไปหาดาว หลังจากนั้นทั้งสองคนก็จัดการสบายเฮกันอย่างเมามัน ดาวจึงบอกทัศไปว่าสงสัยปานาคงจะเบื่อทัศแล้วแหละ ปานาเคยนินทาทัศให้กับเธอได้ฟังด้วย ว่าเธอนั้นเบื่อทัศแล้ว ดาวจึงบอกกับทัศไปว่าถ้าทัศต้องการจะมาหาเธอเมื่อไหร่ก็ได้ และเธอก็ชวนทัศไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกัน แต่ทัศบอกว่าไม่เอา เพราะว่าเขาอยากไปคนเดียวมากกว่า จู่ๆเขาเหมือนมีอาการปวดหัวขึ้นมาและทั้งสองคนกำลังจะจัดการสบายเฮกันแต่ทัศเขาก็มีอาการแปลกๆแล้วก็บอกว่าเขานั้นหิวน้ำเขาจึงบอกกับดาวไปว่าเขานั้นเสร็จธุระกับดาวแล้วเขาจะขอตัวกลับเลยเมื่อเขาเข้าไปในห้องน้ำเขาก็รู้สึกว่าเขานั้นไม่เป็นตัวของตัวเองเลยเรื่องราวต่อมาที่วินณตอนนี้เขาได้เดินเข้าไปในป่าที่มันลึกมากกว่าเดิมเช้าวันต่อมาทอมมี่เขาได้มาบอกกับหลวงพ่อว่าเมื่อคืนเขาฝันถึงหญิงสาวและเมื่อเขาตื่นมากางเกงของเขาก็เปียกไปหมดเขาไม่อยากจะปิดบังเรื่องนี้กับหลวงพ่อเขาจะทำยังไงดีมันผิดไหมหลวงพ่อจึงบอกไปว่ามันแล้วแต่คนมองคนที่ละทางโลกแล้วก็อาจจะเป็นอย่างนี้ได้เช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าในความฝันเราปล่อยจิตให้เตลิดเกินไปและเรานั้นมีความสุขกับมันนั่นก็ถือว่าผิดไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดาไม่ว่าจะเป็นคนที่นับถือศีลหรือพระสงฆ์ก็ตามทอมมี่จึงถามไปว่าแม้ว่าพระจะไม่ได้ตั้งใจก็ถือว่าอาบัติเหรอหลวงพ่อจึงบอกไปว่าถ้าโยมมีความสุขกับมันหรือเพลิดเพลินกับมันนั่นก็คืออาบัตินั่นแหละหลวงพ่อจึงแนะนำให้ทอมมี่เข้าไปนั่งสมาธิคนเดียวในกลางป่าแล้วก็กำชับให้ทอมมี่นั้นตื่นรู้เสมอว่าทอมมี่กำลังทำอะไรอยู่เรื่องราวตัดมาที่วินซึ่งเขาได้มานอนที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งแต่จู่ๆเขาก็เดินเข้าไปในป่าอีกตัดมาที่ตำรวจโจซึ่งเมื่อเขานั้นตื่นมากลางดึกขณะที่เขากำลังจะเดินเข้าไปในห้องนอนเขากลับเห็นว่าวินกำลังสบายเฮอยู่กับภรรยาของเขาที่มีชื่อว่าเพียวซึ่งก็ทำให้โจนั้นตกใจเป็นอย่างมากและเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่าเขากำลังคิดมากและคิดถึงเพียวที่เป็นชู้รักของเขาอยู่ตอนนี้เขาอาจจะดีใจเล็กๆที่วินนั้นหายตัวไปเรื่องราวย้อนไปในวันที่โจกับเพียวแอบมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันโจได้บอกกับเพียวไปว่าเขานั้นรู้สึกว่าเขานั้นรักเพียวแต่เพียวก็บอกว่าเธออย่าอินไปนะโจนั้นน้ำเน่ามากๆเธอนั้นมีแฟนแล้วโจจำไม่ได้เหรอโจจึงบอกว่าเขานั้นอยากสักเขาสักว่าเพียว forever เป็นยังไงเพียวจึงบอกว่าอย่าสักเลยมันไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอกและเรื่องราวก็ย้อนไปที่ปานาหลังจากที่เธอได้พบกับบ๊อบบี้ในคืนนั้นเธอก็รู้สึกว่าร่างกายของเธอนั้นแปลกไปเหมือนมีใครบางคนอาศัยอยู่ในร่างของเธอด้วยซึ่งนั่นก็เป็นการตัดสินใจของเธอที่เก็บกระเป๋าแล้วก็ขับรถออกไปที่ด้านนอกเรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบันโจเขาได้ไปสอบปากคำทัศที่กำลังจะถ่ายแบบอยู่เขาได้ถามไปว่าปานาหายตัวไปไหนทัศนั้นพอจะรู้บ้างไหมทัศจึงบอกไปว่าเขาติดต่อเธอไม่ได้เลยแต่ปานคงจะรำคาญเขาเธออยากมีโลกส่วนตัวบ้างโจจึงบอกไปว่าปานาเธอมีคนอื่นหรือเปล่าแต่ทัศก็ถามไปว่ามันเกี่ยวกับการที่ปานาหายตัวไปด้วยเหรอโจจึงเปลี่ยนคำถามและถามทัศไปใหม่ว่าตอนที่ทัศกับปานานั้นคบกันปานานั้นเป็นคนยังไง ทัศจึงบอกไปว่าปานาก็ทำตัวเหมือนลูกคุณหนูทั่วไปนั่นแหละโจจึงบอกว่าเขาคิดว่าปานากำลังมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับนายแบบฝรั่งคนหนึ่งอยู่และเขาก็เอารูปกล้องวงจรปิดที่ปานากำลังคุยอยู่กับบ๊อบบี้ตรงหน้าลิฟต์ให้กับทัศได้ดูซึ่งทัศก็บอกไปว่าวันนั้นปานาบอกกับเขาว่าเธอจะไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆขณะนั้นเองช่างแต่งหน้าก็มาซับหน้าให้กับทัศโจจึงถามทัศไปว่าตอนที่เขาอ่านประวัติของทัศในนิตยสารเขารู้สึกว่าทัศจะเป็นคนสุภาพกว่านี้ไม่ใช่เหรอทัศจึงบอกว่าคนเรามันก็เปลี่ยนนิสัยกันได้เรื่องราวตัดไปที่ปานาขณะที่เธอกำลังนั่งกินข้าวอยู่เธอรู้สึกว่ามีตุ่มแดงๆขึ้นเต็มแขนของเธอไปหมดและเธอก็ไปหยิบนิตยสารที่มีรูปของเธออยู่ในนั้นออกมาดูหลังจากนั้นในตอนที่เธอไปถ่ายแบบเธอก็รู้สึกว่าใบหน้าของเธอนั้นมันโทรมขึ้นเรื่อยๆซึ่งนั่นเป็นเหตุการณ์หลังจากที่เธอได้เจอกับบ๊อบบี้และในวันที่ปานาบังเอิญได้เจอกับบ๊อบบี้หน้าลิฟต์เธอไม่ได้เป็นคนพาบ๊อบบี้มาที่นี่แต่บ๊อบบี้ตามเธอมาเองเธอจึงถามไปว่าบ๊อบบี้มาที่นี่ได้ยังไงบ๊อบบี้จึงบอกว่าเขานั่งแท็กซี่มาปานานั้นขอโทษที่เธอปฏิเสธบ๊อบบี้ที่พาไปเธอคิดว่าน่าจะดีกว่าถ้าเราเป็นเพื่อนกันบ๊อบบี้จึงบอกไปว่าเขาไม่ได้ต้องการอะไรจากปานาเลยแต่เหตุผลที่เขาได้มาวันนี้เพราะเขาต้องการจะมามอบอะไรบางอย่างให้กับเธอเขาอยากให้เธอได้เจอการสบายเฮกันที่ดีที่สุดมันจะทำให้คุณนั้นไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิตและเขาก็จะไม่ทำให้ทัศแฟนของปานานั้นรู้ด้วยเขาจะไม่ติดต่อเธอจะไม่กลับมาหาเธออีกซึ่งปานาก็ยินยอมและพาบ๊อบบี้ขึ้นไปบนห้องหลังจากนั้นทั้งสองคนก็จัดการสบายเฮกันอย่างเมามันเรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบันตอนนี้สตีเฟนเขากำลังตามบ๊อบบี้อยู่ซึ่งบ๊อบบี้กำลังจะข้ามไปที่ชายแดนพม่าเขาได้โทรไปบอกกับโจและบอกว่าบ๊อบบี้ไปยุ่งกับเมียชาวบ้านคนหนึ่งซึ่งหลังจากนั้นหญิงสาวคนนั้นก็มีอาการไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วก็ดื่มน้ำตลอดเวลาเขาคิดว่าบ๊อบบี้ต้องมีโรคอะไรบางอย่างที่เป็นพาหะทำให้ทุกคนนั้นติดไปด้วยเรื่องราวย้อนไปในตอนที่วินก่อนที่เขาน่าจะเข้าป่าเขาได้แอบมาที่คอนโดของโจ ขณะที่โจกำลังเครียดอยู่กับเรื่องงานเขาได้มาเจอกับวินจนทำให้เขานั้นตกใจเป็นอย่างมากนอกเหนือจากที่วินเข้ามาในห้องของเขาได้ยังไงคือวินนั้นรู้แล้วว่าโจกับเพียวแอบมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันเขาเพียงแค่อยากจะมาคุยกับโจเฉยๆเพราะว่าณตอนนี้เพียวก็ได้หายตัวไปเช่นเดียวกันโจจึงถามกับวินไปว่าวินมาที่นี่ได้ยังไงวินจึงบอกว่าก็เขากลับไปที่บ้านแล้วไม่เจอเพียวเห็นแต่คีย์การ์ดคอนโดมันวางไว้อยู่แล้วมันก็บอกเลขที่ห้องและชื่อคอนโดไว้ด้วยเขาจึงเข้ามาที่นี่ซึ่งวินเขาก็ถามถึงเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าโจกับเพียวนั้นแอบสัมบัติเหตุกันแต่โจก็บอกว่าคุณรู้ไปมันก็เปลี่ยนอะไรไม่ได้หรอกคุณควรจะให้เกียรติเพียวมากกว่านี้แต่วินนั้นถึงกับขำและบอกว่าโจยังไม่ให้เกียรติเขาเลยหลังจากนั้นวินก็หยิบน้ำขึ้นมาดื่มและโจก็สังเกตเห็นว่าแขนของเขานั้นมีตุ่มเต็มไปหมดวินได้บอกกับโจไปว่า เขาไม่ได้ต้องการอะไรในตัวของเพียวอีกแล้ว และเขาก็จะเข้าป่าครั้งนี้ เขาคงจะเข้าไปยาวเลย เรื่องราวย้อนไป ในตอนที่เพียว เธอมาบอกเลิกโจ และบอกว่าอยากยุติความสัมพันธ์ แต่โจก็บอกไปว่าเราจะเลิกกันทำไม เขาไม่อยากจะเลิกยุ่งกับเพียวเลย เราให้มันเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้เหรอ เราไม่ต้องเลิกกัน หลังจากนั้นทั้งสองคนก็จัดการสัมปทานกันอย่างเมามัน เรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบัน ที่ตัวเชื้อโรคที่มันเป็นปรสิตอยู่ในร่างกายของทุกคนที่ทำให้ทุกคนนั้นเกิดมีอาการแบบนี้ มันกำลังเคลื่อนไหว ซึ่งลักษณะของมันก็คล้ายๆกับอวัยวะของมนุษย์อย่างมาก มันเคลื่อนตัวอยู่ในต้นไม้ต้นหนึ่ง และขณะนั้นเอง จู่ๆปานา เธอก็ลุกขึ้นมาจากที่นอน และในวันต่อมาปานาก็ได้ขับรถเข้ามาในป่า และเธอก็เดินเข้าไปในป่าลึก จนถึงในตอนกลางดึก และมาหยุดอยู่ตรงที่ทอมมี่กำลังนั่งสมาธิอยู่กลางป่าอยู่ เธอได้ถอดเสื้อผ้าของตัวเองออก และเดินเข้าไปหาทอมมี่ และก็จัดการสบัติเหตุกันอย่างเมามัน ขณะนั้นเอง เรื่องราวก็ตัดมาสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเราจะเห็นว่าณตอนนี้มีบ๊อบบี้อยู่ในสถานที่แห่งนี้เต็มไปหมด มันคล้ายๆกับผับ แต่มีเพียงแค่บ๊อบบี้คนเดียวเท่านั้น และหลังจากนั้นก็มีปานาเข้ามายืนคุยอยู่กับบ๊อบบี้ ตรงนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเชื้อโรคที่มันกำลังกระจายกันไปเรื่อยๆ เหมือนมันแพร่พันธุ์จากบ๊อบบี้และไปสู่ปานาต่อไป เรื่องราวตัดมาที่เพียว เธอได้ขับรถเข้ามาในป่า และเธอก็นึกย้อนไปในตอนที่เธอกำลังคุยกับบ๊อบบี้ เขากำลังจะหายไปนาน และไม่รู้ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเพียว เขาไม่ต้องการจะสานมันต่อ เขาเพียงแค่ต้องการจะมอบประสบการณ์ดีๆ ให้กับเพียวจดจำไปตลอดชีวิต คล้ายๆกับที่เขานั้นบอกกับปานาเลย ซึ่งทั้งบ๊อบบี้กับเพียว ทั้งสองคนก็มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันด้วยนั่นเอง เรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบัน เพียว เธอได้เดินลงมาจากรถ และเธอก็ถอดเสื้อผ้าของตัวเองออก แล้วก็เดินเข้าไปที่ต้นไม้ต้นหนึ่ง ในบริเวณที่ทอมมี่กำลังนั่งสมาธิอยู่ ซึ่งทอมมี่ก็ได้เห็นเหตุการณ์อยู่ด้วย หลังจากที่เขาสบติเหตุกับปานาเสร็จแล้ว ปานาก็หายตัวเข้าไปในต้นไม้ต้นนั้นเช่นเดียวกัน เขาจึงไปแจ้งตำรวจ วันต่อมาโจจึงเดินทางมาสถานที่เกิดเหตุ และเห็นรถของเพียวที่อยู่ในที่เกิดเหตุ เขาจึงได้เห็นต้นไม้ต้นนั้น แต่ก็ไม่รู้ความหมายของมันว่าคืออะไร เรื่องราวเผยให้เราได้เห็นว่าณตอนนี้เพียว เธอได้เข้าไปนั่งคุยกับบ๊อบบี้ เหมือนว่าในต้นไม้ต้นนั้น มันเปรียบเสมือนสถานที่ที่รวบรวมเชื้อโรคอยู่นั่นเอง ส่วนวินที่เขาได้เดินทางเข้ามาในป่าเรื่อยๆ เขาได้เข้ามาในถ้ำแห่งหนึ่ง แล้วก็หยิบกล้องขึ้นมาตั้ง หลังจากนั้นเขาก็เดินเข้าไปในเฟรม และจู่ๆร่างกายของเขาก็กลับกลายเป็นต้นไม้ และเขาก็เดินเข้าไปในผืนถ้ำที่มันมีรากไม้อยู่ด้วย และเรื่องราวปรากฏการณ์ก็ได้จบลง เอาง่ายๆเรื่องนี้นะครับผม มันเหมือนเป็นการเปรียบเทียบนะครับ ในเมื่อหนังเนี่ยมันเป็นแนวอินดี้อยู่แล้ว ก็คงจะมีการเปรียบเทียบเกี่ยวกับกิเลสเกี่ยวกับอะไรของมนุษย์นะครับ หนังเนี่ยพยายามสื่อถึง2แบบ ก็คือตัวของทอมมี่ที่เขามาถือศีลอยู่ในวัด เพราะว่าละทางโลกแล้ว ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็คือตัวกิเลสที่เป็นเชื้อโรคเนี่ยมันแฝงอยู่ในตัวของบ๊อบบี้ก่อนเลย โดยที่ไม่รู้ว่าบ๊อบบี้รับมาจากไหน หรือที่เขานี่แหละเป็นจุดกำเนิดของเชื้อโรค ซึ่งเขาก็ไปแพร่พันธุ์จากที่เขาไปยุ่งกับผู้หญิงคนนู้นคนนี้ และสุดท้ายเนี่ยเหมือนเชื้อโรคมันจะนำพามนุษย์เนี่ยที่เป็นตัวเพาะพันธุ์เชื้อโรคเนี่ยกลับเข้ามาสู่ในต้นไม้ต้นนั้นเช่นเดิมนะครับ ซึ่งก็จะบอกว่าหนังมันค่อนข้างลึกซึ้งพอสมควรนะฮะ แล้วก็ในตอนจบเนี่ยแม้ว่าโจจะรอดชีวิตอยู่ แต่ผมเชื่อว่าเขาเนี่ยก็ติดเชื้อแล้วแหละ เพราะว่าเขามีความสัมพันธ์กับเพียวนั่นเอง สุดท้ายแล้วทุกๆคนที่ติดเชื้อนี้เนี่ยคงจะเดินเข้ามาในต้นไม้ต้นนี้ แล้วก็เข้าไปอัดกันในสถานที่ที่มันคล้ายๆกับผับแห่งนั้นนะครับ ที่บ๊อบบี้เพียวปานาอยู่ในนั้นด้วย เหมือนเชื้อโรคตัวนี้เนี่ยมันก็คือกิเลสของมนุษย์ พอมันไปอยู่ในร่างกายของใคร มันก็จะปลุกด้านมืดของทุกคนนั้นออกมา สุดท้ายแล้วตัวละครในเรื่องนี้คงไม่มีใครรอดไปได้นะครับ แล้วก็ต้องหายไปในต้นไม้นี้เหมือนกันทุกคนเลย ถ้าทุกคนดูเรื่องนี้แล้วผมคิดว่าทุกคนก็อาจจะมีงงบ้างนะครับ ขณะผมดูเองแล้วผมต้องพยายามตีความให้เยอะที่สุดเลยนะครับเนี่ย ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเลยกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
อยู่จะเคียงคู่เธออย่างนี้ตลอดไป ตราบสิ้นลมหายใจของฉันจะมีเพียงเธอ